ช่องมิตรภาพค่ะ สุดเขตชายแดนประเทศไทย ปิล๊อก
มาพี่ถ่ายช่องลมแล้ว
ลมดีมากเลยอ่ะ ก็คือเขานี้ยังเป็นของเราเนาะ เอาแล้วไม่มีธงแล้วอ่ะ มีป้อมอยู่ด้วยค่ะมีป้อมเก่าๆป้อมล้าง ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เลยอ่ะ ได้แค่นี้ แต่ว่ามีถนนเชื่อมต่อถึงกัน
ไม่มีธงชาติไทยตรงนี้อ่ะ
เอาไปเอามาแขวน
ทำไมไม่มีธงชาติไทยตรงนี้มา
อันนี้คือธงเมื่อกี้อ่ะเขาย้ายมาที่ใหม่แล้วก็จุดที่พี่เพนบอกว่าฝั่งไทยอ่ะจริงๆแล้วกลายเป็นฝั่งพม่าฝั่งไทยอ่ะแค่ป้ายด้านหน้าเอง ป้ายมิตรภาพไทยพม่า อันนี้ด้านบนอ่ะ ธงที่ผาโน้นอ่ะเขาก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ จุดประสานสัมพันธไมตรีนิรันดร์ไทยเมียนมา ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะ นู่นเห็นแล้ว ยังเป็นธงของประเทศไทย แปลกเนาะเขาลูกเดียวกัน ครึ่ง หนึ่งเป็นของไทยครึ่งหนึ่งเป็นของพม่า หอบเลยรีบ รีบเพราะคนอื่นเขาไม่ขึ้นมา โดนทากกัดเลือดเต็มเท้ายังไม่รู้ตัว โอเคค่ะแค่นี้นะคะ